สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงมะพร้าวริมถนนบรมราชชนนี นะครับกำลังจะปลูกมะพร้าวอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ แปลงนี้ก็ 5 ไร่ครับ การปลูกมะพร้าวอย่างที่ผมบอกว่าเราปลูกระยะห่างมะพร้าวแกงเนี่ยผมก็จะใช้อยู่ที่ 8 เมตรครับ แต่ สำหรับสมาชิกรายนี้นะครับ ท่านบอกว่า อยากปลูก 150 ต้นใน 5 ไร่เนี่ย ปกติ 5 ไร่เราปลูก 125 นะครับ แต่ท่านอยากปลูก 150 เท่านั้นยังไม่พอครับ ความยากของตรงนี้ก็คือ ผมจะให้ดูอะไรครับ คือแปลงนี้เนี่ยเขาขุดร่องไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วปัญหาก็คือว่า เขาบอกว่าปลูกให้ได้ 150 ต้นในร่องที่ขุดไว้ครับ ซึ่ง เนื้อที่ประมาณสัก 3 ไร่เห็นจะได้นะครับ ที่เป็นที่โซนที่เป็นร่องอยู่เนี่ยนะครับ เพราะนั้น 3 ไร่เราปลูก 150 ต้นโอ้โหแน่นมากๆครับ ซึ่งผมได้บอกไปแล้วว่าปลูกแบบนี้ไม่ work เลยนะครับ มันไม่สวย คือนอกจากจะไม่สวยแล้วเนี่ย เราก็อาจจะได้ต้นมะพร้าวแทนที่จะได้ลูกมะพร้าวครับ เพราะว่ามันแน่นเกินไป แต่ว่าเอาแหละนะครับเขาบอกว่าลูกค้าคือพระเจ้าครับ ลูกค้าอยากได้แบบนี้ ผมชี้แจงให้ฟังแล้วว่ามันไม่ work แต่ว่าถ้าเขาจะเอาผมจัดให้ครับ